IRPC การเบรกครั้งนี้มันมีนัยยะสำคัญจริง ๆ หลังจากที่มันเป็นขาลง เรียกได้ว่าเป็นขาลงมาตั้งแต่ปี 2018 เลย คุณเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ที่ราคามันหลุด EMA 200 มันไม่เคยสัมผัส EMA 200 อีกเลย ก็แปลว่าเส้นค่าเฉลี่ยสีขาว EMA 200 วันเนี่ย เป็นแนวต้านที่มีนัยยะโคตรสำคัญเลยสำหรับ IRPC ทีนี้จังหวะเนี้ยราคาหุ้นมันลงมาถึงแนวรับ แนวรับตรงนี้มีความสำคัญยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไป เป็นแนวรับสุดท้ายนะฮะถ้าหลุดจาก 0.74 ไปเนี่ย ก็แปลว่า all time low ซึ่งถ้าหลุดจากตรงนี้ก็แปลว่าจะไม่มีแนวรับละ ทีนี้พอมันเกิดแรงซื้อเกิดขึ้น คุณดู volume นะครับเนี่ยเทียบกับก่อนหน้าเนี่ยแทบจะไม่มี volume แต่วันนี้ก็เห็น volume ชัดขึ้น แล้วเวลาที่มันเบรกรอบนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไง นัยยะสำคัญก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า EMA 200 เนี่ยเป็นแนวต้านที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับ IRPC การที่มันจะเบรกแนวต้านสำคัญเนี่ยพอมันขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยมันพัก sideway อยู่ใต้แนวต้านตรงเนี้ยซูมเข้าไป มัน sideway อยู่จริง ๆ นานนะครับเนี่ยเป็นเดือนนะครับพอมันเบรกปุ๊บเนี่ยนะครับ RSI มันก็เลื้อยถึงโซน 70%ละจริงๆเนี่ยมันทะลุตรงนี้ตั้งนานละก็แปลว่ามันมี volume นั่นเอง แต่อย่างที่ผมบอกอะนะครับว่าการเบรกครั้งนี้ไม่ได้เป็นจุด confirm ว่ามันจะกลับตัวได้ แต่การที่มันจะ confirm ว่าจะกลับตัวได้จริง ๆ มันจะต้องดูจังหวะที่เมื่อราคามันเบรกถึงจุดใดจุดหนึ่งแล้วย่อครับ การย่อลงมาของราคาหุ้น มันอาจจะย่อลงมา test double bottom แล้วไปต่อ หรือมันอาจจะย่อลงมาแค่สัดส่วนของ Fibo แล้วไปต่อทำ new high ตรงนี้ครับจะเป็นภาพ confirm ว่า IRPC เนี่ยจะส่งสัญญาณการกลับตัว ทีนี้พอมันส่งสัญญาณการกลับตัวเนื่องจากมันเป็นหุ้นที่เป็นขาลงมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหุ้นที่มันลงมาลึกแล้วก็ใช้ระยะเวลาลงมานานตั้งแต่ปี 2018 นั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้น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 ให้เราง่ายๆแบบนี้หรอกครับ มันจะวิ่งเป็น sideway up กรอบกว้างมาก เป็น stage แนวโน้มขาขึ้น ช่วงต้นของแนวโน้มขาขึ้น มันจะวิ่งกรอบกว้างสเปะสปะ พอสมควรเลยในจังหวะแรก เพราะอะไรครับ เพราะมันก็จะต้องเล่นท่านักเลงครับทำยังไงก็ได้ ที่มันจะต้องดึงปริมาณหุ้นตั้งแต่แถวๆนี้แถวๆนี้ลงมาลงมา ลงมาไว้ต้นเทรนให้ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นกระบวนท่ามันก็จะสเปะสปะ พอสมควร แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันจะไม่หลุดทำ all time low หรือจะไม่หลุด new low อีก แต่มันจะไม่เป็นเทรนขึ้นสวยแบบโอ้โห เหมือนกีบกุหลาบโรยไว้แบบนี้หรอก ที่พูดมาทั้งหมดก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าถ้าใครจะเทรด IRPC จังหวะเนี้ยมันจะเป็นจังหวะเด้งขึ้นเปลี่ยนเทรนจังหวะแรก มันจะขึ้นไปถึงจุดใดจุดหนึ่ง แล้วมันก็จะย่อลึกลงมา แต่ถ้าคุณจะเล่นนะอันนี้ไม่ได้แนะนำนะฮะคุณพยายามเก็บแล้วก็ใช้ EMA 12 วันหรือ 26 วันก็ได้เป็น trailing stop ตามขึ้นไป เพราะมันไม่รู้อะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงไหน แต่มันจะไม่ขึ้น to the moon ไปจนถึงแบบโอ้โหแนวต้านปี 2018 แบบไม่พักหรอก